รายการชุมนุมผี เรื่อง วิญญาณหัวเราะ ผมเชื่อว่ามีบางท่านที่ยังไม่รู้จักมักคุ้นกับผม แต่บางท่านรู้จักผมดีกว่าที่ผมรู้จักตัวเองเสียอีก เอาละครับ ผมขอแนะนำตัวเองเสียก่อนสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักผมดีพอ ผมเป็นลูกเศรษฐีมีเงิน ผมกล้าสาบานได้ว่าเงินที่พ่อผมมีให้ผมถลุงตอนที่ผมยังมีชีวิตอยู่ เป็นเงินที่พ่อผมหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรง ไม่มีคนใจดีให้เงินพ่อผมมาทำบุญตั้งสิบกว่าล้าน หรือช่อลาดบังคับหลวง เหมือนท่านของอีหนูหนู เมื่อผมเป็นลูกคนมีเงินและเป็นลูกชายโทนเสียด้วย ผมจึงใช้ชีวิตเยี่ยงลูกคนมีเงินที่พ่อแม่ตามใจทั้งหลายอย่างเต็มภาคภูมิ ผมเที่ยวสัมมาเลเทเมา ทำตัวเป็นคนกลางคืน และเป็นนักล่าผู้หญิงตัวฉกาจฉกรรจ์ แต่ผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า ไม่เคยต้องคดีพรากผู้เยาว์ เพราะผู้หญิงที่ผมได้เสียเป็นเมียนั้นหล่อนอายุเกิน และยินยอมพร้อมใจทั้งนั้น แม้บางรายผมจะพลาดท่าถูกแม่โฉมตรูแบล็กเมย์ เพราะหล่อนเกิดเล่นไม่ซื่อกับผมเหมือนนักจัดรายการเพลงบางคน เอาผู้ชายที่อ้างตัวเป็นผัวหล่อนมาขู่ แต่เรื่องก็ไม่ถึงโรงถึงศาล เพราะเมื่อผมเอาเงินอุด เรื่องก็หายเป็นคลื่นกระทบฝั่งไป ไม่อือเช้าเหม็นโช เหมือนเพื่อนนักเขียนคนนั้น ผมเที่ยวและใช้เงิน เหมือนพ่อผมพิมพ์ธนบัตรใช้เองได้ ผมเป็นเทพบุตรเนื้อหอมของพวกผู้หญิง และเป็นหมูชิ้นใหญ่ของเพื่อนฝูงที่รุมกัดแทะเนื้อเถือหนังผม อาศัยที่ผมมีเนื้อมากจึงยอมให้มันแทะ เชื่อเถอะ ไอ้เพื่อนเหล่านี้ ผมรู้เช่นเห็นชาติมันดี ลองผมตกอับสิ ลองถือกะลาขอทานเมื่อไรดูสิ มันต้องทำเป็นไม่รู้จักผมแน่ๆ ชื่อของผมเป็นที่กล่าวขวัญกันในหมู่สังคม ที่วัดความเป็นผู้ดีและผู้ทรงเกียรติกันด้วยพระเจ้าเงินตรา คอลัมน์อะไรต่อมิอะไรมักจะมีชื่อผมปะปนอยู่เสมอ มันคงคิดว่าผมเป็นคนบ้าเห่อชอบมีชื่อเสียงกระมัง แต่ผมก็ไม่เคยท้วงติง เพราะพิจารณาเห็นแล้วว่าไม่เสียหายตรงไหน ผมใช้ชีวิตเสเพล เข้าเข้าออกออกตามไนท์คลับทั่วกรุงเทพ สถานอาบอบนวดแทบทุกแห่ง คุ้นหน้าผม ผมรู้จักหัวหน้าผู้หญิง นักร้อง พาร์ทเนอร์ จนขี้เกียจจะจำชื่อ ดาราภาพยนตร์บางคน หรือแม่ม่ายผัวตาย ผัวเผลอ ผมเคยพาไปเล่นจำจี้มะเขือเปราะใน hotel มาแล้วทั้งนั้น ผมรู้จักถึงความเสเพล เท่าที่นครหลวงกรุงเทพธนบุรีจะพึงมี รู้ดีเสียกว่าเจ้าคนอวดรู้บางคน เพราะหมอนั่นฟุ้งฝอย เอาเงินมาปะกระเพาะ แต่ผมก็เป็นมนุษย์เสเพลอยู่ได้ไม่ทันแก่ ผมก็ชิงด่วนตายไปเสียก่อน เพราะความเสเพลของผมนั่นเอง วันที่ผมตาย คือวันที่ผมพาผู้หญิงนักร้องที่เต้นเป็นลิงเป็นค่าง ไปซดน้ำผึ้งพระจันทร์ที่บางแสน แต่ผมไปไม่ถึง เพราะเกิดอุปัตวเหตุ รถคว่ำกลางทางเสียก่อน ตัวผมตายคาที่ ส่วนแม่สาวนักร้องทรงดี บาดเจ็บไม่ถึงพิกลพิการ นี่แหละครับ ประวัติชีวิตสั้นๆของผม ใครไม่รู้จักผม ก็คงได้รู้จักกันตอนนี้แหละ วิญญาณของผมไม่ได้ไปผุดไปเกิด เห็นจะเป็นเพราะผมเป็นวิญญาณที่บาปหนา ตอนเป็นมนุษย์ไม่เคยสร้างสมความดี แต่แท้จริงแล้วผมมารู้อยู่แก่ใจดีว่าผมเป็นวิญญาณอย่างนี้แหละ ดีอักโขเลย ได้รู้ ได้เห็นความลับความระยำชั่วช้ากาลีของคนเป็นๆทั้งหลายแหละ โดยไม่ต้องกลัวจับได้ นึกจะไปไหนก็ไปได้เร็วยิ่งกว่าขีปนาวุธ หรืออยากจะนั่งแท็กซี่ขึ้นมาก็นั่งได้โดยไม่ต้องเสียตังค์ เที่ยวไนท์คลับเที่ยวบาร์ดื่มเหล้าหรือหยอกเอิญผู้หญิง ผมก็ทำได้โดยไม่มีใครเห็น ฮึม เป็นวิญญาณที่แสนสบายดีแล้ว ขืนไปผุดไปเกิด ถ้าเกิดเป็นลูกเศรษฐีก็ดีไป แต่ถ้าดันไปเกิดแถวกองขยะก็ซวยไปเท่านั้น ตอนที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ผมมีคนรักเป็นตัวเป็นตนคนหนึ่ง โดยความยินยอมพร้อมใจของผม และของพ่อและแม่ของผม เรามั่นกันแล้วด้วยซ้ำ แต่ผมชิงด่วนตายเสียก่อนที่จะแต่งงานกับเธอ ผมเคยสัญญากับเธอว่าขอสนุกอีกสักพัก เมื่อแต่งงานแล้ว ผมจะเป็นผ้าพับไว้ทีเดียว ครั้นเมื่อผมตายลง ผมยังนึกถึงเธอ อุตส่าห์ไปหา แต่ผมก็ต้องได้รับความสะเทือนใจอย่างหนัก เพราะตอนที่ผมไปพบเธอนั้น เธออยู่ในอ้อมแขนของผู้ชาย และไอ้บ้านั่น มันก็เป็นเพื่อนของผมเสียด้วยสิ ดูเอาเถิด น้ำไหลใจหญิงกลอกกลิ้งเหมือนใบบอน ตอนที่ผมยังมีชีวิตอยู่ ก็พร่ำออดออเซาะกับผมว่า รักอย่างโน้นรักอย่างนี้ จะขอเป็นของผมเพียงคนเดียว แต่พอผมตายไปแล้ว เธอก็ทอดตัวให้ชายอื่นเชยชม แล้วก็เอาคำพูดที่เคยพูดกับผมอ่อยซ้อยกับไอ้บ้านั้น เธอช่างไม่ละอายใจเสียเลย แต่เอ จะประนามเธอก็ไม่ถูกนัก คนตายไปแล้ว จะให้ไปกอดออดออเซาะกันได้ยังไง เป็นผมก็เห็นจะไม่รับประทาน อย่างดีก็ทำได้แค่กรวดน้ำไปให้ เรื่องนี้ควรเห็นใจเธอ เมื่อผมได้คิดก็จึงอโหสิกรรมให้ พร้อมทั้งไอ้เพื่อนผู้โชคดีของผม ผมเป็นผีเอ้ยเป็นวิญญาณแล้วก็จริงผมก็ยังรักสนุกชอบเที่ยวเตรเหมือนอย่างที่ผมยังเป็นผู้เป็นคนกับเขาอยู่ ออกนึกแปลกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมยมพบาลจึงไม่มาลากวิญญาณผมไปลงนรกอเวจี หรือว่าเวลานี้สมาชิกยังเต็มเอียดอยู่ ไม่มีตำแหน่งว่างบรรจุผม ผมไม่กลัวนรกหรอกครับเพราะผมคิดสระตะไว้แล้วว่าพอลงนรกเมื่อไหร่ก็จะไปไซโคโลยีชวนยมพบาลตั้งไนท์คลับสถานโบลิ่งโรงอาบอบนวดผู้หญิงที่นั่นคงจะมีงานทำและคงจะรักผมตายเลย ที่ผมช่วยให้แม่เจ้าพระคุณเหล่านั้นไม่ต้องไปปีนป่ายต้นงิ้วหรือลงกระทะทองแดงเชื่อว่า ยมพบาลท่านก็ต้องโอเค เพราะผมเป็นผู้พัฒนาการให้เมืองนรกก้าวหน้า สร้างนรกให้เป็นสวรรค์และผมกับยมพบาลก็คงจะสบายกันไปเท่านั้นเอง ผมเที่ยวเตร่อยู่ในนครหลวงดูหนังฟังเพลงดื่มเหล้าสนุกสนานไปตามประสาวิญญาณ ตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนฝูงเลยจริงๆทักทายใครก็ไม่มีใครทักทายตอบพอผมจับมือถือแขนหรือลูบหัวตบบ่าก็ร้องเอะอะวิ่งหนีบางคืนผมนึกครึมๆกอด partner ที่เคยเป็นคู่ขาของผมแม่ก็หน้าซีดทำตัวสั่นและเป็นลมแน่นิ่งไปเสียเฉยๆพอผมนึกถึงสภาพของตัวเองก็ปล่อยก้ากสิครับ เดี๋ยวนี้วงการธุรกิจบันเทิงกำลังขยายตัวเต็มที่ ตั้งสมาคมโน่นนี่นั่นตั้งกันให้วุ่นวายไปหมดผมมีความสนใจเป็นพิเศษเพราะตอนที่ผมยังไม่ตาย เคยถูกเพื่อนฝูงลากถูลู่ถูกังให้เป็นดาราเกียรติยศบ้างดารารับเชิญบ้างสุดแต่จะสรรเรียกกันไปให้มันโก้เก๋ผมเป็นคนรักสนุกอยู่แล้วก็สวนเสเฮฮาไปตามเพลงพอตายไปไม่ยักมีใครมาเชิญผมเรื่องผีผีก็สร้างกันเยอะแยะเชิญผมไปเป็นผีคงสนุกกันใหญ่รับรองได้ว่าผมจะแสดงให้เป็นที่ขนพองสยองเกล้าขนหัวลุกทีเดียว เป็นต้นว่าเอื้อมมือออกมานอกจอได้โดยไม่ต้องอาศัยแว่นสามมิติเหมือนกับในหนังฝรั่ง เพื่อนของผมคนหนึ่ง จัดตั้งบริษัทหนังขึ้น ขึ้นป้ายยี่ห้อเสียโก้รานผมรู้โดยไม่ต้องไปสืบสวนเหมือน เอฟ บี ไอ ว่า เจ้าเพื่อนของผมคนนี้มันเล่นจับเสือมือเปล่า แต่ผมก็ชมเชยสติปัญญาอันหลักแหลมของมันซึ่งสามารถวิ่งหานายทุนมาสร้างหนังได้ผมไม่เข้าใจว่าเจ้าเพื่อนผมคนนี้มันจะหลอกนายทุนไปได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าแต่ผมกลับมาสนใจดาราหน้าใหม่ที่มันลงทุนโฆษณาในหน้าหนังสือพิมพ์พอหนังสือพิมพ์เช้าวางตลาดผู้อยากเป็นดาราทั้งชายหญิงก็แห่กันมาสมัครแน่นสำนักงานเจ้าเพื่อนที่สวมตำแหน่งผู้อำนวยการสร้างวางท่าหน้าเตะขณะที่มันสัมภาษณ์หล่อน เคยแสดงหนังมาบ้างหรือเปล่าล่ะครับ เปล่าค่ะ เคยเล่นละครมาก่อนหรือเปล่า เคยค่ะ คณะไหนศิวารมณ์ลูกไทยหรือ วุ้ยหนูเคยแต่แสดงที่โรงเรียนค่ะตอนที่เป็นนักเรียนนั่นแหละค่ะอ๋องั้นคุณก็สนใจทางนี้มากสิครับ ค่ะ แล้วเรื่องการร้องเพลงล่ะครับ ได้ค่ะ เพลงไทยหรือเพลงฝรั่งครับ เพลงไทยค่ะประเภทเขมรไซโยกเต่ากินผักบุ้งค่ะตอนนี้เจ้าเพื่อนผมทำหน้ายุ่งแต่เดี๋ยวมันก็เปิดยิ้มนิดๆกีฬาล่ะครับเป็นต้นว่าว่ายน้ำขี่ม้ายิงปืนสกีน้ำหรือโบลิ่ง อ่าหนูหนูอ่าอ่าเป็นทุกอย่างอะค่ะ อืมดีครับทีนี้คุณคิดว่าคุณจะมีความกล้าหาญพอที่จะเปลือย พูดถึงตอนนี้หล่อนก็นิ่งอึ้งหน้าแดงเป็นสีชมพู เจ้าเพื่อนผมรีบแก้ขวยโดยเร็วว่าคือที่ว่าเปลือยนี่นะครับผมหมายถึงเปลือยอย่างมีศิลปะ เพราะถ้าขืนให้คุณเปลือยอย่างโจ้งครึ่มแล้วเนี่ย หนังของผมก็ฉายไม่ได้ หรือถ้าฉายได้ก็ต้องแอบฉายครับ คุณเข้าใจศิลปะไหมครับ เข้าใจค่ะ เวลานี้ตลาดกำลังเห่อหนังประเภทสายลับ ผมลงทุนคราวนี้หมดกระเป๋าเชียวแหละครับ ทำทั้งทีต้องทำให้ใหญ่ ผู้กำกับมือกล้อง นักสร้างฉากและดารานำ ล้วนแต่หยิบดาราตุ๊กตาทองมาแล้วทั้งนั้นนะครับ สำหรับคุณผมรับเอาไว้เลย บทบาทคุณไม่ต้องห่วง ผมต้องทำให้คุณดังแน่ๆผมนึกปลงอนิจจังหมอนี่รู้ใจผู้หญิงเป็นเลิศ เมื่อหล่อนอยากเป็นดาราก็แนะนำและนัดแนะพาให้ไปรู้จักกับผู้อำนวยการที่สร้างหนังเป็นล่ำเป็นสันและผู้อำนวยการสร้างหนัง ที่มันรู้จักมักคุ้นกันดี สอนให้หล่อนอ่อนน้อมยกมือไหว้เป็นฝักถั่วกับคนที่มันแนะนำให้รู้จักเช่นนักเขียนข่าวบันเทิงผู้สื่อข่าวบันเทิงธุรกิจ นักประพันธ์ใหญ่ๆนักหนังสือพิมพ์ที่พอจะเชียร์กันได้เต็มที่ สอนให้หล่อนพูด และถูกซักถามจริงบ้างไม่จริงบ้าง เพื่อเพิ่มความศรัทธาในตัวหล่อน ผมไม่ได้โกหกตอแหลเลยสักนิดเดียวเจ้าหมอนี่มีแผนเหลือล้ำสุดขนา มันทุ่มเทเอาชนะใจผู้หญิงคนนี้เต็มที่ ค่าที่หล่อนอยากเป็นดาราอยู่แล้วคะแนนของมันจึงนำลิ่ว หล่อนเชื่อใจและวางใจสนิทแม้แรกๆหล่อนไปไหนมาไหนกับมันต้องเอาเพื่อนหรือพี่สาวไปเกะกะลูกกะตาด้วย แต่ตอนหลังๆหล่อนก็ยอมไปไหนมาไหนกับมันตามลำพัง หล่อนใกล้เส้นอันตรายเข้าไปเต็มทนแล้ว ผมติดตามดูการเคลื่อนไหวทุกระยะ อยากจะดูมันสมองจิ้งจอกของมัน เจ้าเพื่อนผมพาหล่อนไปถ่ายรูปชุดอาบน้ำ โดยโกหกหล่อนเป็นตุเป็นตะว่าจะเอาไปทำภาพชุดเพื่อเผยแพร่การเป็นดาวรุ่งในวันพรุ่งนี้ ในหน้าหนังสือพิมพ์รายสัปดาห์ ที่มีสถิติการพิมพ์จำหน่ายใกล้หลักแสน และในที่สุดมันก็พาหายเข้าไปใน โฮเทล ผมก็หัวเราะสิครับ หัวเราะให้กับความโง่เขลา ของผู้หญิงอีกหลายสิบหลายร้อยที่อยากเป็นดารา หล่อนต้องยอมสละสมบัติที่มีค่าในกายให้กับนักปลุกปั้น เพียงเพื่อหวังจะได้เป็นดารา หลายคนอาจได้รับความสำเร็จ แต่นั่นก็หมายถึงว่า เจ้าคนปลุกปั้นหล่อนได้ปลุกปล้ำไปก่อนแล้ว และอีกหลายคน ก็ต้องสูญเสียตัวเปล่า ผมหัวเราะให้กับความโง่เง่า เซ่อ แสนชั่วช้าอัปรี วิญญาณของผมยังไม่ยอมไปผุดไปเกิดแน่ เพราะผมยังปรารถนาที่จะได้รู้ได้เห็นความชั่วช้าทั้งหลายแหล่ที่พึงมีของคนนครหลวงไปอีกนานแสนนาน หรือจนกว่ายมบาลจะมาลากคอผมไปลงนรก กฤษกำจายเขียนไว้ขอขอบพระคุณครับ